เอาละครับคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าตะลึงคอมเมนต์ล่าสุดเวียดนามตาตื่นครับออกมาสู่ฮกสาวไทยเรากับแมตช์ที่สอยเซตจากสหรัฐอเมริกามาได้พร้อมกับโค้ชออสเองออกมาให้สัมภาษณ์หลังจากจบเกมรวมถึงผู้เล่นอย่างทัดดาวพิมพิชยาก็ได้ออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเสียดายมากเราเกือบที่จะทำได้เกือบที่จะชนะอเมริกาได้แล้วแต่ที่เด่นชัดที่สุดเนี่ยผมคิดว่าเป็นคอมเมนต์ของเวียดนามที่ออกมาชื่นชมเรากับวิธีการเล่นและก็ออกมาสู่ฮกว่าแตกต่างกับทีมชาติพวกเขาเหลือเกินซึ่งเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นติดตามได้ในคลิปนี้กันเลยครับสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับกลับมาเจอเจอกันอีกเหมือนเดิมคลิปนี้ผมเองก็มีเรื่องราวอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับคอมเมนต์หลังจากจบเกมส่วนใหญ่เป็นคอมเมนต์จากเวียดนามครับที่ออกมาพูดถึงสาวไทยเราในแมตช์ที่เจอกับสหรัฐอเมริกาและก็เราแพ้ไปสามต่อหนึ่งเซตแต่การแพ้สามต่อหนึ่งเซตนั้นมันทำให้ชาติในอาเซียนหลายชาติเนี่ยตื่นตาตื่นใจนะครับว่าภาพรวมในเกมเราสามารถสู้กับอเมริกาได้เราแพ้ไปแค่เซตเดียวเท่านั้นเลยครับก็คือแพ้ทางฝั่งของเซตที่สี่ที่รูปเกมของเราดูเหมือนว่าหลายคนเนี่ยจะหมดแรงซะส่วนใหญ่มันก็เลยทำให้อเมริกาเลือกตีได้เลยว่าจะตีบอลแบบไหนหัวเสาสามเมตรกลางบอลหยอดบอลเร็วเขาทำได้นะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงสื่อของเวียดนามกันก่อนหลังจากที่เห็นการแข่งขันเกมนี้เห็นฟอร์มของสาวไทยเราเกมนี้เขาก็ได้ออกมาบอกว่าในเซตที่หนึ่งเนี่ยรูปเกมของอเมริกาเริ่มต้นได้เหนือกว่านะครับนำห่างถึงยี่สิบต่อสิบสี่คะแนนแต่ดันพลาดเองจากการบุกและก็ตีออกถึงสามครั้งติดทำให้ไทยเองก็ตีตื้นกลับมาและก็ลากเกมเข้าสู่ช่วงแต้มดิวสุดตึงเครียดนะครับซึ่งอย่างไรก็ตามเวียดนามมองว่าท้ายที่สุดนั้นความแข็งแกร่งของสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะเกมการบล็อกก็พาทีมชนะไทยไปที่ยี่สิบแปดต่อยี่สิบหกคะแนนนี่คือเซตที่หนึ่งที่เวียดนามเขามองเห็นนะครับส่วนที่สองครับเวียดนามบอกว่าต้นเซตเนี่ยเป็นเกมที่สูสีกันเลยแต่ว่าไทยของเราก็เริ่มเร่งเครื่องในช่วงท้ายโดยเป็นพิมพิชาแหละที่เป็นตัวขับเคลื่อนเกมรุกได้อย่างมีประสิทธิภาพขณะที่อเมริกาเองก็เริ่มเผยจุดอ่อนในเรื่องของการรับบอลแรกทำให้ไทยก็สามารถคว้าเซตนี้ไปได้ด้วยสกอร์ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ดคะแนนมุมมองในเซตที่สามของเวียดนามครับเขาบอกว่าเกมรุกเนี่ยก็ดวลกันอย่างดุเดือดระหว่างพิมพิชยาเองกับสกินเนอร์ที่ผลัดกันทำแต้มแต่ว่าสหรัฐนำห่างถึงสิบเก้าต่อสิบห้าซึ่งก็ยังมาพลาดซ้ำซ้อนอีกจนไทยตามตีเสมอและก็ต้องยืดเยื้อไปถึงการเล่นแต้มดิวซึ่งก็ยังเป็นฝ่ายอเมริกาที่เฉียบคมกว่าในช่วงท้ายเซตปิดเซตไปด้วยยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้าคะแนนในเซตที่สามและก็ในเซตที่สี่นะครับมุมมองของสื่อเวียดนามเขาบอกว่าอเมริกาเนี่ยเริ่มต้นเซตได้อย่างร้อนแรงมากๆด้วยการเจาะแนวรับจากทางฝั่งของศศิภาพรและก็เสริมด้วยการบล็อกที่แข็งแกร่งทำให้พวกเขาเนี่ยนำขาดตั้งแต่ช่วงต้นถึงแม้ว่าไทยของเราจะมีพิมพิชยาก็ตามซึ่งก็ยังสู้ไม่ได้และก็ไม่เพียงพอทำให้แพ้ไปในที่สุด สิบห้าต่อยี่สิบห้า คะแนนเนี่ยนะครับอันนี้คือมุมมองสื่อเวียดนามนะที่ออกมาพูดถึงสาวไทยเรากับการเล่นที่โดดเด่นในเกมนี้นะครับถึงแม้ว่าเราจะแพ้เนี่ยแต่ก็มีข้อดีอยู่เยอะมากและก็ เห็นจุดอ่อนเห็นจุดด้อยส่วนใหญ่เนี่ยผมเห็นจุดหลักๆก็คือความเด่นนะที่เราเด่นมากและก็มีความกระหายกับแมตต์ต่อแมตต์ไม่ว่าจะเจอทีมไหนเนี่ยเราไม่กลัวโดยเรามาเข้าเรื่องกับคอมเมนต์ของฝักฝั่งเวียดนามกันเลยดีกว่านะครับซึ่งมาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าสกินเนอร์กับพิมพิชยานั้นได้รวมตัวกันอีกแล้วในวันนี้ฉันดูไปก็อดขำไปไม่ได้จริงๆอเมริกาสัปดาห์นี้เหมือนจะได้บทเรียนใหญ่ถ้าเกิดไม่เรียกสกินเนอร์กับพาวเตอร์กลับมาเสริมทีมก็คงยากที่จะฟื้นตัวเมื่อเจอกับทีมชาติไทยส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าเล่นกันแบบนี้ยังจะหวังชนะไทยได้อีกหรอแค่ดูรูปเกมก็รู้เลยว่าไม่น่ารอดอย่างแน่นอนนี่เป็นการสื่อสารระหว่างทีมชาติเวียดนามนะครับบอกว่าถ้าเกิดเวียดนามเล่นแบบนี้ยังจะหวังชนะไทยได้อีกหรอโดยเฉพาะในซีเกมหรือว่าซีวีลีกที่จะต้องเจอกันซึ่งมาต่อที่อีกคอมเมนต์หนึ่งเขาบอกว่าทีมไทยเล่นแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีมากแล้วและก็สมกับความคาดหวังของแฟนๆได้ดีเลยจริงๆวันนี้ต้องยอมรับเลยว่าพิมพิชยานั้นคือจุดศูนย์กลางของทีมแบกทั้งเกมจนหลังแทบหักก็จริงนะครับในตารางการทำแต้มเนี่ยพิมพิชยากระโดดมากกระโดดไปถึงยี่สิบแปดคะแนนคือทำแต้มได้เยอะแล้วน่าตื่นตาตื่นใจซึ่งมาต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าเกมนี้ทั้งสาวไทยและก็อเมริกานั้นรับบอลแรกได้แย่มากดูแล้วก็หงุดหงิดกันสุดๆเลยส่วนอีกเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าพิมพิชยาโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเล่นแบบไม่มีแผ่วสมกับเป็นตัวหลักของทีมชาติไทยจริงๆแต่ฉันเองก็คิดว่าธนัชชายังไม่ดีพอที่จะติดทีมนะเล่นไม่ถึงกับมาตรฐานของตัวเองเลยธนัชชาเนี่ยถามว่าเล่นดีไหมก็เล่นดีในส่วนของเกมรุกนะครับแต่ว่าเกมรับหรือว่าการเสิร์ฟเนี่ยอาจจะมีความผิดพลาดบ่อยแต่จุดเด่นของเขาเลยเนี่ยก็เป็นเรื่องของ passion ในการเล่นและก็ถ้าเกิดทำแต้มได้เนี่ยมันจะสร้างแรงฮึกเหิมให้กับเพื่อนร่วมทีมเป็นอย่างมากในแมตช์การแข่งขันไม่ว่าจะแมตช์ใดก็ตามเช่นเดียวกับสโมสรในลีกเกาหลีนะครับที่เขาเซ็นสัญญากับธนัชชายาวๆก็น่าจะเป็นเรื่องนี้ passion อะไรก็ความมุ่งมั่นรวมถึงฝีไม้ลายมือก็ไม่ธรรมดาเดี๋ยวมาต่อที่อีกคอมเมนต์นึงครับเขาบอกว่าอยู่ทีมชาติมา สี่ห้า ปีแล้วแต่ว่าคาติโน่ก็ยังไม่พัฒนาปีนี้มีดาวรุ่งของอเมริกาขึ้นมาเพียบเลยอาจถึงเวลาแล้วที่ต้องหลีกทางให้กับรุ่นใหม่และฉันบอกเลยว่าถ้าเกิดอเมริกายังไม่รีบปรับเปลี่ยนผู้เล่นอนาคตอาจจะแย่กว่านี้นี่ขนาดเจอกับทีมชาติไทยพวกเขาเองยังต้องทุลักทุเลในการเอาชนะแต่ละเซตเลยก็ส่วนใหญ่ก็เป็นดาวรุ่งเลยครับที่ติดทีมชาติอเมริกาครั้งนี้แต่สาวในเราก็ส่วนใหญ่ดาวรุ่งเหมือนกันนะแต่ดาวรุ่งของเขากับของเราเนี่ยมันช่างแตกต่างในเรื่องของความสูงและก็พละกำลังเราก็มีทีเด็ดจากน้องเฟิร์นเหมือนกันนะครับแต่อเมริกาเขามีทีเด็ดหลายต่อหลายอย่างนะซึ่งเดี๋ยวมาต่อที่คอมเมนต์หนึ่งนะครับเขาบอกว่าไทยเล่นแผนเดิมเลยก็คือบอลเข้ามาที่พิมพิชยาและก็บุกทั้งเกมจนเซตสุดท้ายเนี่ย key player ของไทยเริ่มหมดแรงส่วนอเมริกาเองทั้งการรับบอลเสิร์ฟและก็การบล็อกเนี่ยพังยับและตำแหน่งบีหลังก็ดับสนิทเช่นเดียวกันต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าไฮไลท์ของไทยในเนชั่นลีกปีนี้เนี่ยคงเป็นตอนที่เก็บสองเซตจากญี่ปุ่นได้แล้วจริงๆแต่ว่า พอดูรวมๆแล้วฉันคิดว่าไทยเองก็ถือว่าเล่นได้อย่างมั่นคงนะมีความนิ่งและก็ไม่พลาดง่ายเลยกับการแข่งขันระดับนี้ต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าทีมชาติอเมริกาชุดนี้เนี่ยฟอร์มไม่ถึงกับแย่แต่ถ้าเทียบกับชุดก่อนหน้านี้ก็ถือว่ายังห่างชั้นกันอยู่เยอะก็จริงนะครับอเมริกาชุดนี้เนี่ยดูเหมือนจะยังไม่ smooth เท่าไหร่ในการเล่นนะแล้วก็ความดุดันและวิธีการเล่นต่างๆเนี่ยอาจจะต้องปรับอีกเยอะมากเพราะถ้าเราแบบ peak กว่านี้นิดนึงหรือว่ามี key player อีกสักคนหนึ่งมาช่วยพิมพิชาเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะชนะได้เลยนะครับเพราะแต่ละแต้มแต่ละเซตเนี่ยถือว่าไม่ห่างกันมากชนะกันไม่แค่ หนึ่งถึงสอง คะแนนเท่านั้นและส่วนใหญ่ก็เป็นแต้มเดียวด้วยซึ่งก็ยังมีต่ออีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับเขาบอกว่าวันนี้ไทยเล่นเกมรับได้สุดยอดจริงๆและพิมพิชาเองก็ยังคงเฉิดฉายในช่วงเวลาที่สำคัญอเมริกาเองก็ยังขาดความสามัคคีภายในทีมแต่ว่าไทยก็ยังเปลี่ยนเกมได้รวดเร็วมากต่อกันที่อีกคอมเมนต์หนึ่งครับเขาบอกว่าไทยไม่เคยกลัวใครเลยจริงๆอเมริกาบางจังหวะก็ยังควบคุมเกมไม่ได้และบรรยากาศของแฟนๆในเกมการแข่งขันนั้นถือว่าสุดยอดสนุกสุดๆซึ่งฉันเองก็ชื่นชอบทีมไทยมากไม่ว่าจะเจอกับทีมระดับโลกหรือว่าเจอกับระดับไหนก็ยังกล้าเล่นกล้าสู้เห็นได้ชัดว่ามีความมั่นใจมากขึ้นกับสัปดาห์ที่สามนี่แหละครับอันนี้ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนเท่านั้นจากฟากฝั่งอาเซียนและก็ฟากฝั่งเวียดนามที่ได้ออกมาพูดถึงสาวไทยเราและก็หลังจากจบเกมนะครับมีบทสัมภาษณ์ของโค้ชอ๊อตมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันด้วยโดยโค้ชอ๊อตเนี่ยก็มองว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่ดีมากนะและนักกีฬาของเราก็ได้เรียนรู้อะไรเยอะมากและก็เกือบจะทำได้ในเซตสองและก็เซตที่สามแต่ว่ายังรักษาโอกาสได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าสามเซตแรกของเราเป็นเกมที่ดีซึ่งในรูปเกมเนี่ยก่อนแข่งขันเราคาดหวังว่ามันดีกว่านี้นะครับแต่ก็ยังมาไม่ครบมาไม่เต็มที่โดยสิ่งสำคัญเลยครับก็คือสัมปทานในการแข่งขันของนักกีฬาของไทยเราที่ไม่ยอมแพ้และก็มีความมั่นใจมีความฮึกเหิมกระหายต่อชัยชนะเป็นบทสัมภาษณ์คร่าวๆของโค้ชออสนะครับแต่ฉบับเต็มเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมได้รับชมหลังจากจบคลิปนี้ไปพอดูบทสัมภาษณ์แล้วก็น่าจะเข้าแผนของโค้ชออสนะในเกมนี้แต่ว่ายังมาไม่ครบเท่านั้นซึ่งก็เหมือนเดิมครับเป้าหมายของไทยเราคือการชนะสองแมตช์ในสัปดาห์นี้ถ้าเกิดทำได้จากการันตีอยู่ยาวในเนชั่นลีกปีหน้าแต่ถ้าเกิดทำไม่ได้เนี่ยก็ยังมีโอกาสสูงที่จะตกรอบยังไงก็ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับสาวไทยเรากันทุกคนด้วยการแข่งขันสัปดาห์นี้เนี่ยมันเป็นการแข่งขันที่สำคัญมากไม่ต้องหวังเข้าสู่รอบแปดทีมหรือว่ารอบ final แต่หวังอย่างเดียวคืออย่าให้ตกชั้นก็พอช่วงชิงกับเกาหลีช่วงชิงกับเซอร์เบียช่วงชิงกับแคนาดายังไงรอชมรอติดตามกันได้เลยนะครับเอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยแล้วมาเจอกันใหม่กับข่าวอัปเดตในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย
ก็เป็นเกมที่ดีมากๆนะครับเกมนี้นักกีฬาของเราก็ได้เรียนรู้เยอะมากนะเราเกือบจะทำได้นะครับในในเซตสองเซตสามนะเราก็ ยังรักษาโอกาสได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าสามเซตแรกเนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีมากแล้วก็แต่ว่าในรูปเกมที่เราคาดหวังไว้เนี่ยมันยังมาไม่ครบนะรูปแบบในการเล่นของเราเนี่ยมันยังไม่ค่อย เต็มที่เท่าไหร่นักแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือวันนี้เนี่ยสปิริตในการแข่งขันของนักกีฬาเราเนี่ยดีมากนะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณทางกองเชียร์คนไทยมากๆแล้วก็คนต่างชาติด้วยนะมาที่สนามเนี่ยมาเชียร์เราเต็มที่เลยนะครับเราก็มีความสุขเราคิดว่าเกมครั้งนี้เนี่ยจะเป็นบทเรียนที่ดีสำหรับเราในเกมต่อๆไปอีกสามแมตช์นะครับเราจะพยายาม ทำงานทุกสิ่งทุกอย่างให้รัดกุมแล้วก็พยายามปรับปรุงแก้ไขในส่วนข้อผิดพลาดของเราให้ดีขึ้นก็ชื่นชมนักกีฬาทุกคนนะครับที่ได้พยายามต่อสู้กันในการแข่งขันอย่างเต็มที่อย่างอย่างมีสปิริตแล้วก็หวังว่าทุกคนจะรักษาสิ่งนี้นำไปใช้ต่อไปในวันพรุ่งนี้และอีกสอง สอง สามเกมที่เหลือนะครับ
ก็วันนี้นะคะหนูถือว่าเกมวันนี้พวกพวกเราสู้กันได้มันมากๆ คือเล่นกับเขาได้แบบว่าสูสีมาก แต่ว่าก็มีบางจังหวะที่เราแบบว่าไม่สามารถทำแต้มได้ คือในปลายเซตคือมันน่าเสียดายมากที่เราไม่สามารถทำแต้มตรงนี้ได้ หนูก็อยากจะกลับไปดูวิดีโอว่าทำไมเราถึงทำไม่ได้ทำไมเราถึงแบบจบสกอร์ไม่ได้ แต่วันนี้ก็ต้องชื่นชมเขาด้วยค่ะ เพราะว่าในปลายปลายเซตเขาก็ดีมากจริง ๆ ค่ะ
มองเกมเยอรมันไงถ้าเราเล่นได้แบบนี้ถือว่ามีโอกาส
หนูว่าถ้าเราเล่นได้แบบนี้ก็ถือว่ามีโอกาสนะคะ แต่หนูอยากให้เราเพิ่มเสริมในเรื่องของเกมรุกมากกว่านี้ค่ะ อยากให้เอ่อมีเกมรุกที่ดีขึ้นมากกว่านี้ แล้วก็เรื่องเรื่องของบอลแรกค่ะ วันนี้เขาเสิร์ฟดีมากๆ คือบอลแรกเราไม่สามารถที่จะเปิดแบบว่า perfect แล้วให้ตัวเซตหลอกได้เล่นบอลสูตรของเราได้ คือถ้าวันนี้บอลแรกมาบอลสูตรเรามาครบเครื่องแน่นอนค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ทุกคนก็ช่วยกันทำหน้าที่เต็มที่ค่ะ
ค่ะ หนูมองว่าเกมในวันนี้ในช่วงต้นเกมอะค่ะ เราไม่สามารถเปิดบอลแรกได้ทำให้เรา บอลรุกเราไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าเราจะเล่นเป็นบอลแก้ แต่พอช่วงหลังๆเนี่ยที่เราสามารถเปิดบอลแรกได้ค่อนข้างดี เราก็สามารถรุกในแบบของเราได้ค่ะทำให้เกมมันค่อนข้างที่จะสูสี run แบบ point ต่อ point อย่างเงี้ยค่ะ ในช่วงเซตหนึ่งสองสามค่ะ แล้วก็ช่วงเซตสี่ก็กลับมาเหตุการณ์เดิมค่ะ เราเปิดบอลแรกไม่ค่อยได้ค่ะ บวกกับหนูมองว่าวันนี้เขา สับบล็อกเราค่อนข้างดีค่ะ อย่างบอลผสมที่เล่นข้างในอ่ะ คือเขาสามารถ จับบล็อกเราได้เลยเซฟได้อย่างเงี้ยค่ะทำให้เรารุกมาผสมข้างในไม่ได้ แต่ว่าในนอกอ่ะเราทำได้ดีมากๆค่ะ บวกกับสามเมตรแล้วก็วายหลังค่ะ
เกมนัดต่อไปต่อเนื่องเลยพรุ่งนี้
ค่ะนัดต่อไปก็เจอเยอรมันใช่ไหมคะก็ถ้าเราสามารถเล่นได้อย่างวันนี้อย่างเซตหนึ่งสองสามอะค่ะหนูว่าเกมพวกนี้จะเป็นเกมที่สนุกค่ะ เราต้องคุมทีมเราให้ได้ ถ้าเราคุมได้มันจะเป็นเกมที่ดีค่ะ
ค่ะก็ต้องบอกว่าเสียดายเสียดายมากจริงๆที่เซต ทั้งเซตแรกแล้วก็ เซตสองเซตสามหนูว่าเรามาดีมาก แต่ว่ามาพลาดเซตสี่ที่รู้สึกว่าเหมือนมันเราเสียเองเยอะเกินไปข้อผิดพลาดของพวกเรามันมันเยอะเกินไปตอนเซตสามนะคะก็ เอ่อฝั่งอเมริกาเขาก็เล่นเล่นดีจริงๆเพราะว่าเขา ดูดูรูปแบบเล่นเกมของเขาก็คือเขาเขายิงเร็วมากแล้วก็ทำให้แบบโซนบล็อกแล้วก็โซนรับของเราค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงแล้วก็ก็ก็ต้องยอมรับว่าเขาสูงจริงๆแล้วก็เขา เอ่อทำการบ้านของพวกเรามาดีค่ะ
พรุ่งนี้เจอกับเยอรมันเลยเป็นไงคะ
เยอรมันเราก็ได้เจอเขาก็ เยอรมันก็เป็นเกมที่เล่นเร็วเหมือนกันเหมือนคล้ายๆกับอเมริกาค่ะเพราะว่าเอ่อที่เราเจอเขาล่าสุดเราก็เล่นกับเขาค่อนข้างที่จะ เอ่อสูสีเนาะแต่ว่าด้วยรูปแบบเกมของเราถ้าบอลอืมบอลแรกเออบอลแรกของเราแล้วก็บอลแรกของเรามาแล้วก็เราทำเกมเสิร์ฟได้ดีหนูว่าพรุ่งนี้ก็มีโอกาสที่จะเล่นเล่นเป็นอีกเกมที่สนุกค่ะ